อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับ อยู่กับการสุ่มฟรีของ skin นะครับ KOF นะครับ skin ที่น้องๆรอคอยกันนะครับ สุ่มฟรีสำหรับคนที่ไม่มี skin คาริน่าเนี่ย จะการันตีได้คาริน่า1ตัวแน่ๆ ตั๋วสุ่มฟรีเอามาจากไหนนะครับ มาจากกิจกรรมตรงนี้นะครับ นี่นะครับที่แรกนะครับ สามารถแลกได้ทั้งหมด 18 ใบนะครับ แล้วก็เนี่ยรับมาจากเดี๋ยวพี่หาก่อนนะครับ รับมาจาก แป๊บหนึ่งมันหายไปไหนแล้ว ตรงนี้นะครับ ซึ่งพี่ก็ทำกิจกรรมครบตามที่เขากำหนดก็คือ พี่ใช้เพชร 225 เพชรเนี่ยพี่ได้มา 3 อัน แล้วก็ใช้เพชร101ก็ได้มาอีก 3 อันก็เป็น 6 อันนะครับ แล้วก็ อันนี้ได้มาอีก 2 อัน ก็คือการเติมเงินนะครับ พี่เติมไป 10 บาทได้ 2 อันก็ได้ 8 อันแล้วนะ แล้วอันนี้ 3 อันก็คือได้แชร์นะครับ ก็กดแชร์ไปนะครับ ก็เป็น 11 นะครับ 11 แล้วเล่น 1 ตา ก็เป็น 13 แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เข้าสู่ระบบ อีก 5 ก็ครบแล้วนะครับ ไม่ต้องเติม100เพชรก็ได้นะ เติมแค่ 10 บาทก็ได้แล้วนะครับ เนี่ยพี่ได้มาครบแล้ว 18 อันนะครับ แล้วก็ เราก็จะมาเริ่มทำการสุ่มฟรี ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยพี่มี skin ครบหมดแล้ว ยกเว้น ลูน็อกตัวเดียว ถ้าพี่สุ่ม 10 ครั้งแล้วได้ลูน็อกก็ถือว่าโชคดีไป เพราะว่า KOF เนี่ยพี่มีครบทุกตัวแล้ว มันก็ไม่ได้จำเป็นสำหรับพี่นะครับ แล้วก็ใครได้อะไรเดี๋ยวมาโชว์กันได้นะ พี่ขอสุ่มเลย 10 ครั้งนะครับ จะได้ไหมลูน็อก <laughs> ซึบซึบสติกเกอร์ชู ฮาร์รี่ ชิ้นส่วนเอามาทำหยัง โอ้โห <laughs> พี่ว่าพี่ไม่ได้แน่เลยลูน็อกเนี่ย แต่ว่าเขาบอกว่าจะได้ epic 1ตัวนะ แต่ว่าพี่ไม่แน่ใจว่าพี่จะได้มีบุญได้ลูน็อกฟรีหรือเปล่านะ แต่พี่ยังเหลือสุ่มอีก 8 ครั้งนะอดแดกครับนี่ครับแร่ของเขาครับ คือเจ้าฮาร์รี่ครับ อันนี้ไม่มีผลกับพี่ครับ เพราะว่า <laughs> ไม่รู้จะเอาไปทำไมครับ อ่ะนะครับ ก็สุ่มไปแล้วนะครับ10 ครั้งนะครับ ก็จะได้ นี่ตัวนี้มานะครับบิงโก แต่ว่าพี่มีแล้วนะครับ epic นะครับ แต่ว่าเป็น epic ที่ซ้ำนะ ทีนี้พี่เหลืออีก 8 อันนะครับ เดี๋ยวมาสุ่มทีละอันกันให้ดูครับ มาดูครั้งแรกครับ 1ลูน็อกต้องมาแล้ว ไม่เป็นไรพี่ของฟรีพี่ไม่ซีเรียส ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3ลูน็อกต้องมาแล้ว ครั้งที่ 4 <laughs> อดแดกแน่เลย ครั้งที่ 5 โอ้โหเฮ้ยได้วงล้อเวทมนต์ก็ดีแล้วเพราะว่าวงล้อเวทมนต์เอาไปทำอะไรได้เยอะ ช้างเอ๋อจันทาข้างโอ้โหยังเหงาอ่ะเอามาทำไมวะคลอสโอ้ชิ้นส่วนแปลเป็นชิ้นส่วนหมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนี่ก็สุ่มไป8ครั้งแล้วนะครับเอาจริงๆแล้วพี่ไม่รู้จะบิงโกไปทำไมครับพี่ก็คงขอสุ่มแค่นี้แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่สุ่มตั๋วฟรีจนหมดแล้วเนี่ยตอนนี้มันได้18ครั้งใช่ป่ะ18ครั้งเนี่ยเท่ากับเกือบ2บิงโกนะใครอยากได้ใครอยากสุ่มต่อนะครับสามารถเติมเงินผ่านเว็บ codashop ได้เลยนะครับได้ทั้งไทยทั้งลาวนะครับง่ายสะดวกปลอดภัยนะครับเพียงแค่ใส่เลข ID เลขเซิร์ฟเวอร์นะครับเลือกช่องทางการชำระเงินนะครับไม่ว่าจะเป็น Rabbit Line Pay บัญชีธนาคารเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือเป็น True Money Wallet เนี่ยเติมเข้าไปผูกบัตรก่อนนะแล้วค่อยไปเติมนะครับแล้วก็ Visa Mastercard ส่วนน้องๆฝั่งลาวนะครับลาวโทรคมนะครับ Unitel แล้วก็ T-Plus นะครับง่ายสะดวกปลอดภัยไว้ใจ codashop ได้เลยนะครับเติมแล้วมาสุ่มต่อเผื่อจะได้ชูหรือกูซีออนหรือออโรล่านะครับเพราะว่าพี่เชื่อว่าน้องๆหลายคนคงอยากได้ skin พวกนี้เหมือนกันก็โอเคครับจบคลิปนี้นี้ละกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ bye